เออ PX08 หรือเรียกว่าออกัสก็ได้นะ ชอบเล่นกับแมวแหละ แมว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  กลัวพี่ไม่รัก นี่นับเป็นความกลัวไหมครับ ชอบนอนแหละ <gasps> มีพี่ไอชาเป็นไอดอลเหรอครับ พี่ไอชาเจ๋งสุดๆไปเลย อ้าว 1 2 3 เลิกกักแล้วรักก็น่าเต็งเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยมา แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง ถ้าได้เดบิวต์สัญญาว่าจะทำตัวน่ารักให้ทุกคนชื่นใจทุกวันเลย ขอฝากออกัส PX08 ไว้ในใจทุกคนด้วยนะฮะ วู้ฮู้